พี่เองทำไมเหรอที่รัก กูชอบไอ้ดิวมากเลยสัตว์ลามกกูชิบหาย ตายตายง่ายนะ จังหวะเสี้ยววิไง
โอ้โฮ เสียงปืน
ไอ้เหี้ย
เอาดีพี่
แพ้เหลี่ยมมันว่ะ
ผมยิงได้ไงวะ กูอยู่ฟังเรื่องราวอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่ไหวกูไปดีกว่า แต่ทุกวันเนี้ย พี่ไม่รู้ว่าอยู่กับพี่หรือเปล่าไงแค่รู้สึกโชคดีเหมือนที่บอกไปแหละแต่แต่ไม่ไม่กี่เดือนมาเนี้ย พี่ได้กลิ่นตัวยาย ลอยมา
อืม
เพราะยายพี่เสียไปแล้วไง พี่ยังจำกลิ่นแกได้อยู่เลย
พี่จำได้เหรอ
จำได้กลิ่นตัวลอยพี่จำได้
เออแต่เราคนอยู่ด้วยกันอะเนาะ
เออ กลิ่นบางทีกลิ่นตัวลอยมามั่ง เราก็นึกถึงเอ๊ะมันมีกลิ่นมาวะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างแม่พี่อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบต้องทำบุญแล้วต้องนั่นต้องนี่แล้วกูก็แบบ กลิ่นมันเหม็นมาจากไหนวะ <laughs> กูไม่ได้สนใจอะไร บางทีกลิ่นยาเส้นอะ เพราะเพราะว่ายายพี่เขาจะชอบม้วนแบบเล็กกว่าซิก้าแหละนิดนึงแต่ก็คล้ายๆว่าเป็นยาเส้นสมัยก่อนอะห่อด้วยใบตองอะ
ครับ
บางบางทีกลิ่นควันบุหรี่ก็ลอย นะคุยเรื่องนี้ตอนตีสี่นะ
เฮ้ยผมชิวคุยได้พี่
คุณเต้ดิเขาจะโผล่ไปหาคุณเต้ของผมอะ ระวังหลังนะคุณเต้ปิดประตูแล้วนั่งคนเดียวในห้องด้วยอะ
คุณเต้
หยอกเล่นมันไม่ไปหรอกเขาไม่รู้ที่เขาจะไปได้ยังไง
คุณเต้บอกแอบหลอนอยู่
แต่ผมคิดว่าประตูคุณเต้น่าจะอยู่ทางขวามือใช่ไหม นั่งหันหน้าหาประตูใช่ไหมแล้วประตูอยู่ขวามือใช่ไหม ไม่คิดไม่ไม่คือไม่ไม่ใช่ใช่ไหมก็เลยไม่เปิดไมค์บอกอะไรอย่างงี้ปะ
<laughs> บอกพี่พีอย่ามั่ว หัวมันจะไม่รู้ได้ไง
ไม่ได้ห้ามรู้ดิ
พี่มาวิ่งบีไว้กับผมนะ
ไม่ work ว่ะ
ไปไปผมไปด้วย
ไปครับผมไม่ได้สโมกปิดนะรอบนี้แต่ว่า ไว้ใจไว้ใจ
เออ
ข้างล่างมี
B clear B clear พี่ B clear มาเร็ว
ในนี้ในนี้ใน นี้
B clear B clear B clear guys B clear
ไม่เคลียร์แล้วไม่เคลียร์แล้วไม่เคลียร์แล้ว <laughs> หัวแตกเลยกู
B clear B clear
เข้าไปหาแล้วอุโมงค์อ่ะ
ให้ลงไป
เหี้ยเยอะจังอ่ะ
อยู่มิดทั้งนั้นเลยนะ
ไว้นี่
เข้าวงแล้วพี่เข้าวงแล้ว
ดีเต็มเลยดีเต็มเลยล้านเลย
เข้าวงแล้ว
เข้าซ้ายแล้วเป็นล้านเลย ซ้ายเป็นล้านเลยนี่ในซ้ายเป็นล้านเลย
ไซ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 
ซ้ายคอซ้ายคอซ้ายคอในนี้เลย
ไซฮอหนึ่ง ไซฮอสอง
ไป โอ้ assist อีกแล้วอ่ะดูดิ assist เจ็ดแล้วอ่ะ
โอ้
คนที่เกิดมา assist
สักพักโดน report
โดน report เพราะ assist พี่พีโดนแน่
อีกแล้วเหรอ
B อีกรอบหนึ่งผม smoke เลยรอบเนี้ย ชิบหาย ไม่มี smoke ไม่เป็นไรพี่โฮเป้ารอได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
มีนะ
เฮ้ยเหมือนผมเห็นว่าซ้าย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไอ้เหี้ยรูมไอ้สัตว์ ยิงไม่ทันเนี่ยไม่มีใครซ้อนเลย
ซ้ายหนึ่งพี่ ซ้ายสองพี่ ซ้ายสามพี่
วงวงวง
บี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 
ช็อตมัน
ไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยไอ้สัส
<laughs>
อย่าอย่ามันเฝ้าระเบิด ทางเข้า ตรงระเบิดเลย เจอนะเจอเลยนะมันหันหลังให้อยู่นะ มันอยู่ทางขวา ปืนเล็งรอแล้ว
มีมิดไหมพี่
ไม่มีไม่มีตรงนั้นอะตรงนั้นไม่มี
ขวามี
ขวาเลย ขวาเลย อยู่ขวากล้องอะ เดี๋ยวพี่
ไกลนะไกลนะ ข้างล่าง
คนเข้ามาด้วยกันไม่รู้เหรอ
มีอีกไหมพี่
มีมีมีอุโมงค์กำลังขึ้นมา
มีมิดอุโมงค์ขึ้นบันไดมาละ
ทางเดิม
ทางเดิมทางเดิม
เอ๊ะ ขวาขวา
ผมผมรู้ผมรู้ผมรู้ เล่นเนียนผมเล่นเนียน
ไม่รู้ไม่รู้ อย่าเนียนเลย ถ้ามันรู้นะไอ้หนึ่ง คือกูบอก กูมาด้วยกัน
งง งงเป็นไก่ตาแตก
โอเค
ตาบอด ติดสโมกรอแป๊บ สโมกลึกระวังนะ ครับ
ผมมาไม่รู้ มีช็อตตัวนึงนะเพื่อน เอาเลยเพื่อนโนสโคป ไปทำได้ไหม เค ที เอส เอาดี
เนี่ย
ต้องต้องเอาเวทอีกตัวหนึ่ง
มึงไม่เอา
เรากัด
มึงมึงไม่เอาเบ้ใส่ให้เขามา ไอ้สีชมพูอ่ะ เดี๋ยวของมันก็รีอ่ะ
ใส่ให้ใคร
นี่อ่ะเขามาเขาล้าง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 
เรารีรีแล้วด้วย
เออ มึงใส่
ช่างแม่ง เอาก็มึงบอกว่าเดี๋ยวมันจะรีอ่ะกูก็เลยใส่ไปก่อน
ไม่ไม่ถ้าใส่ไปแล้วมันจะไม่รีแล้ว
ใช่หรอ
ใช่มันต้องอยู่ในคลัง
แล้วมันเอาเอาออกเอาออกยัง อ่า เอาเขาใส่โควต้าตัง
เล่นแรกๆมันจะไม่เป็นอย่างนี้แหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จำได้
แทงสายเวท
ตอนกูเล่นแรกๆกูก็เล่นไม่เป็นแต่กูเห็นเพื่อนในห้องเล่นกันเยอะเกินกูเลยลองเล่น
สมัยนั้นเซตสิบโคตรบูมโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเซตสิบอีกเลยอะ
อันนี้คือ physical
นั่งเล่นกันในคาบเรียน
มึงไม่จับแยกกันเลย